แมงละวันกำ
สัมพันธ์นะคะของบุคคลในครอบครัว ให้คุณนั้นได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพื่อเสริมสร้างความอบอุ่นให้แก่ครอบครัวคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องรีบกลับของรางวัลเขาเรียกว่าแจกกันแบบเต็ม steam กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกเพียงแค่ บ่ายโมงตรงใช่ไหมคะตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาทีเอ่ย เป็นเหล่าสัตว์ประหลาดนะคะที่ ฝีมือคนไทยค่ะ
言うてるやん、いつも。なんか我慢してるのちゃうの、お前。そうじゃん。もっと嬉しそうな顔してる時あるやん。服買った時とかさ。そうそう。俺めあのおっさんの顔。お前もあんな、なってまうよ。さあ、生き残っていこうぜ。よじ登って、勝ち誇って、金使って、金稼いで。
เราจะจับเบาๆ เราจะไม่ดึงนะคะ เราจะจับเบาๆนะคะ เราจะจับพี่เบาๆ จับเบาๆนะคะ จับเบาๆ
1 2 3 action ไว้ นี่คือความน่ากลัวของสัตว์ประหลาดทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจาก action ถ่ายรูปให้น่ากลัวอย่างเดียวเอาละครับ แล้วเมื่อสัตว์ร้ายมันรวมตัวกันมันคุยอะไรกันเฮ้ย ได้ข่าวว่าโลกใบนี้ เด็กๆมีนิสัยประหลาด วันๆไม่ยอมทำอะไรเลยเอาแต่เล่นเกมเด็กบางคนก็ขี้เกียจบางคนก็ไม่ยอมไปเรียนหนังสือบางคนก็โดดเรียนอุ้ยอย่างนี้เราชอบเดี๋ยวเราจับตัวกับดาวเราให้หมดเลยฮ่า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 แล้วจะจับตัวเด็กๆที่นี่กับดาวเราเลยฮ่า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 จับกับดาวเราอีกฮ่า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 เอวอีกฮ่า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 เฮ้ย